เหตุผล ห้า ข้อที่ทำให้หลายคนหลงรัก iPhone SE หลุดข้อมูลที่ชาร์จ USB-C สอง พอร์ตความเร็ว สามสิบห้า วัตต์จาก Appl อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ กอแมนเผย iOS หก จะพัฒนาการแจ้งเตือนอย่างมากพร้อมฟีเจอร์ด้านสุขภาพแบบใหม่ แต่หน้าตายังคล้ายเดิม ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา Appl ได้เปิดตัว iPhone SE รุ่นที่ สาม อย่างทางการ ซึ่งถือเป็น iPhone ที่สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายที่สุด ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง สี่ร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จึงดึงดูดความน่าสนใจได้ไม่ยาก และยังมีเหตุผลดีๆ อีก ห้า ข้อที่หลายคนชื่นชอบในตัว iPhone SE รุ่นใหม่ ดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ เหตุผลข้อแรกที่ทำให้หลายคนหลงรัก iPhone SE รุ่นที่ สาม คือการออกแบบที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ iPhone ยุคแรกๆ โดยมาพร้อมจอแสดงผลขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานจับถือได้อย่างถนัดด้วยมือเดียว และยังใช้นิ้วควบคุมฟังก์ชันทั้งหมดบนหน้าจอได้อย่างสะดวก iPhone SE รุ่นที่ สาม ยังคงมี Touch ไอ ดี ให้ผู้ใช้งานที่ผู้ใช้ iPhone คุ้นเคย และตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ไม่ต้องการ Face ไอ ดี ไม่เน้นว่าตัวเครื่องต้องทำมาจาก Stainless Steel และไม่ต้องการกล้องจำนวนมาก ทรงพลัง iPhone SE รุ่นที่ สาม มาพร้อมชิปประมวลผล เอ สิบห้า Bionic แบบเดียวกับที่พบใน iPhone 13 ประกอบด้วย ซี พี ยู แบบ หก คอ คอด้านประสิทธิภาพ สอง คอ บวกคอด้านประหยัดพลังงาน สี่ คอ จี พี ยู แบบ สี่ คอ และ Neural Engine แบบ สิบหก คอ จึงรองรับการเล่นเกมหนักๆ อย่างโปเกมอนอยู่ไหน หรือใช้แอปแก้ไขภาพ Pixelmator ได้อย่างสบาย Appl ยังอ้างว่า iPhone SE รุ่นที่ สาม เร็วกว่า iPhone แปด หนึ่งจุดแปด เท่า เร็วกว่า iPhone เจ็ด สอง เท่า และเร็วกว่า iPhone หก สาม เท่า รองรับ ห้าจี iPhone SE รุ่นที่ สาม รองรับเครือข่าย ห้าจี ซับ หก กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานสตรีมวิดีโอคุณภาพสูงได้อย่างรวดเร็ว เล่นเกมออนไลน์ได้อย่างลื่นไหลด้วยเวลาแฝงที่ต่ำกว่า สี่จี และยังดาวน์โหลดอัปโหลดได้เร็วขึ้น Photographic Style Photographic Style เป็นฟีเจอร์ถ่ายภาพที่พบได้ใน iPhone 13 และถูกนำมาใช้กับ iPhone SE รุ่นล่าสุด อีกทั้งยังรองรับเทคโนโลยี Smart เอช ดี อาร์ สี่ และ Diffusion Photographic Style ให้ผู้ใช้นำสไตล์การปรับแต่งภาพในแบบของตัวเองมาใช้กับทุกภาพได้ โดยที่ยังคงได้ประโยชน์จากการประมวลผลภาพแบบหลายเฟรมของ Appl ส่วนค่าสำเร็จรูปและค่าที่ปรับแต่งไว้เองนั้น ก็ใช้งานได้กับตัวแบบและสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ซึ่งต่างจากฟิลเตอร์ตรงที่จะมีการปรับค่าต่างๆ ในแต่ละส่วนของภาพในระดับที่เหมาะสมอย่างชาญฉลาด เพื่อให้องค์ประกอบสำคัญในภาพอย่างโทนสีผิวยังคงดูดีเช่นเดิม Smart เอช ดี อาร์ ใช้การแบ่งส่วนภาพที่ชันฉลาดในการปรับแต่งสี คอนทราสต์ และ Noise ที่แตกต่างกันระหว่างตัวแบบและฉากหลัง จึงมั่นใจได้ว่าใบหน้าจะมีความสว่างที่พอดีในสภาพแสงที่ท้าทาย และแต่ละบุคคลในรูปภาพจะได้รับการ render โดยแยกจากกัน รวมไปถึงการปรับแต่งสภาพแสงและโทนสีผิวที่ดีที่สุด Diffusion ใช้การเรียนรู้ของระบบขั้นสูงในการประมวลผลภาพไปทีละพิกเซล โดยปรับแต่งรายละเอียด องค์ประกอบและ Noise ในทุกส่วนของรูปภาพ ใช้งานได้อีกหลายปี ชิปประมวลผล เอ สิบห้า Bionic ถือเป็นโปรเซสเซอร์ที่ล้ำสมัยที่สุดของ Apple ในปัจจุบัน ส่งผลให้ iPhone SE รุ่นที่ สาม ได้รับการสนับสนุนด้านซอฟต์แวร์ และได้รับการอัปเดต iOS ไปอีกหลายปี เช่นเดียวกับ iPhone 13 ซึ่งเป็น iPhone ระดับพรีเมียมของ Apple นอกจากนี้ iPhone SE รุ่นที่ สาม ยังได้รับการออกแบบมาให้แข็งแกร่งขึ้น โดยใช้กระจกที่แข็งแรงที่สุดของ Apple เช่นเดียวกับ iPhone 13 และยังทนน้ำทนฝุ่นในระดับ ไอ พี หกเจ็ด อีกทั้งยังรองรับชาร์จเร็ว รวมถึงชาร์จไร้สาย ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac หลุดข้อมูลที่ชาร์จ USB-C สอง พอร์ตความเร็ว สามสิบห้า วัตต์จาก Apple อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ไนน์ ทู ไฟว์ Mac รายงานว่าพบข้อมูลของอะแดปเตอร์หรือที่ชาร์จแบบใหม่ที่มีพอร์ต USB-C สอง พอร์ต ความเร็ว สามสิบห้า วัตต์ของ Apple ในเอกสารที่ถูกเผยแพร่บนหน้าเว็บไซต์ก่อนที่จะถูกลบออกไปอย่างรวดเร็ว ในเอกสารนี้ระบุวิธีใช้งานไว้ดังนี้ ใช้อะแดปเตอร์พอร์ต USB-C คู่ สามสิบห้า วัตต์ของ Apple และสาย USB-C ไม่ได้ให้มาด้วย เพื่อชาร์จอุปกรณ์ของคุณต่อสาย USB-C เข้ากับพอร์ตใดก็ได้ บนอะแดปเตอร์แปลงไฟต่อขาปลั๊กไฟหากจำเป็น จากนั้นเสียบอะแดปเตอร์แปลงไฟเข้ากับเต้ารับไฟฟ้าอย่างแน่นหนา ตรวจสอบให้แน่ใจว่าสามารถถอดปลั๊กไฟออกได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อปลายสายอีกด้านเข้ากับอุปกรณ์ของคุณ ภาพดัดแปลงจากอะแดปเตอร์ USB-C หกสิบเจ็ด วัตต์ ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ Apple จะเปิดตัวอะแดปเตอร์แบบพอร์ตคู่เลยก็ว่าได้ ด้วยความเร็วระดับ สามสิบห้า วัตต์ ช่วยให้เราสามารถชาร์จไว iPhone รุ่นปัจจุบันได้สบาย รวมถึงใช้ชาร์จ สอง อุปกรณ์อย่าง iPhone สอง เครื่อง หรือ iPhone กับ Apple Watch ก็ได้เช่นกัน ปัจจุบัน iPhone 13 Pro Max นั้นรองรับชาร์จไวได้สูงสุดที่ ยี่สิบห้า วัตต์ หากนำมาชาร์จคู่กับ Apple Watch Series เจ็ด ที่เป็นที่ชาร์จ USB-C ความเร็ว ห้า วัตต์ ก็ยังสามารถชาร์จไวได้ทั้งคู่บนอะแดปเตอร์ สามสิบห้า วัตต์นี้ครับ ตามรายงานระบุว่าสเปคของอะแดปเตอร์ สามสิบห้า วัตต์ แบบพอร์ตคู่ไว้ดังนี้ ทั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าอะแดปเตอร์เครื่องดังกล่าวนี้จะเปิดตัวทางการเมื่อไหร่ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่า Apple เตรียมเปิดตัวอะแดปเตอร์ Gen ความเร็ว สามสิบ วัตต์ มาให้กับ MacBook Air รุ่นใหม่ในปีนี้ด้วย ไม่แน่ว่าเราอาจได้เห็นชุดอะแดปเตอร์ใหม่ของ Apple แบบยกแผงในปีนี้เลยก็เป็นได้ครับ ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac กอแมนเผย iOS หก จะพัฒนาการแจ้งเตือนอย่างมากพร้อมฟีเจอร์ด้านสุขภาพแบบใหม่ แต่หน้าตายังคล้ายเดิม ทั้งนี้กอแมนไม่ได้คาดหวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงหน้าตา ยู ไอ ไปมากเท่าไหร่ แต่จะเน้นไปที่การปรับปรุงด้านการแจ้งเตือนให้ดีขึ้น รวมถึงฟีเจอร์การตรวจสุขภาพ อย่างไรก็ตามใน iPad OS สิบหก ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาให้ใช้งาน Multitasking ได้ครับ สำหรับ iOS สิบหก จะเปิดตัวพร้อมกับ iPad OS สิบหก macOS สิบสาม watchOS เก้า และ tvOS สิบหก ที่เตรียมจัดขึ้นในวันที่ หกถึงสิบ มิถุนายนนี้ ที่มา MacRumors Bloomberg Apple อาจเปิดตัว Mac รุ่นใหม่ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ถึง สอง รุ่น โดยมี MacBook Air เป็นหนึ่งในนั้น มาร์ค กอแมนจาก Bloomberg ได้วิเคราะห์ในจดหมายข่าว Power On ว่า Apple จะเปิดตัว Mac รุ่นใหม่ถึง สอง รุ่น ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบสอง โดยหนึ่งในนั้นเป็น MacBook Air ที่มีการปรับโฉมดีไซน์ใหม่ งาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี จะเป็นงานสำหรับนักพัฒนาที่ Apple จะมีการแนะนำซอฟต์แวร์รวมถึงฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ อาทิ iOS iPadOS macOS และหรืออาจจะเป็นชิปใหม่ๆ รวมไปถึงอุปกรณ์ใหม่ๆ เพื่อให้นักพัฒนาได้เรียนรู้ และนำไปพัฒนาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับใช้งานเมื่อ Apple มีการปล่อยออกมาให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้ใช้งาน โดยล่าสุดมาร์ค กอแมนได้คาดว่า Apple จะเปิดตัว MacBook Air รุ่นใหม่ที่เป็นข่าวลือมาอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาที่มีการใช้ชิปใหม่อย่าง Apple เอ็ม ทู และมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดจดขอบหน้าจอและแป้นพิมพ์สีขาวพร้อมกับตัวเครื่องหลากหลายสีแบบ iMac รุ่น ยี่สิบสี่ นิ้ว นอกจากนี้ยังมีการคาดเดาอีกว่าจะมีการเปิดตัว Mac อีกรุ่นด้วย ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ยังคาดเดาอีกว่าจะเป็นการเปิดตัว Mac mini รุ่นใหม่ iMac รุ่น ยี่สิบสี่ นิ้วใหม่ และ MacBook Pro รุ่น สิบสาม นิ้วรุ่นใหม่ และอาจจะมี Mac Pro รวมไปถึง iMac Pro ที่มีข่าวลือว่ากำลังพัฒนาอยู่ด้วย ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ